อี เอ Anywhere นี่เองโหตู้นี้นะคะบางคนอาจจะเคยใช้แล้วนะคะ
การชาร์จแต่ละรอบเนี่ยก็คือตกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาที
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนิ้งพิง อาร์ บี พี เค ในช่วงส่องรถอนาคตไปกับรถบ้านพลอยขวัญนะคะแล้ววันนี้นะคะนิ้งก็มาในช่วงพิเศษนะได้มายืนอยู่ตรงจุดชาร์จไฟกระแสตรงนะคะหรือที่เรียกว่า ดี ซี Charger สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตนั่นเองนะคะสถานีนี้นะคะกำลังสร้างใหม่นะอยู่เส้นถนนพรานนกตัดพุทธมณฑลนะคะใกล้กับศูนย์รถยนต์รถบ้านพลอยขวัญเรานั่นเองนะคะพอดีนิ้งขับมาเพื่อจะมาหาซื้อกาแฟดื่มนะคะก็เลยได้แวะที่สถานีชาร์จตรงนี้กันเรามาดูตู้ชาร์จอันนี้กันนะคะเขาเรียกว่าตู้ชาร์จแบบ Quick Charge นะคะใช้สำหรับชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะคะในอนาคตนั่นเองแต่ว่าตอนนี้นะคะรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเริ่มมีเข้ามาในประเทศเราเนี่ยเรื่อยๆเลยนะคะมาเยอะมากซึ่งนะคะรถ อี วี หรือ บี อี วี เนี่ยนะคะที่เรียกว่า Battery Electric Vehicle เนี่ยนะคะในหลายๆประเทศเลยนะคะทั่วโลกกำลังรณรงค์ให้ใช้รถแบบประเทศนี้อยู่นะคะเพราะว่าปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์นั่นเองนะคะเพื่อลดมลภาวะก๊าซเรือนกระจกของเรานั่นเองนะคะโอเคตู้นี้นะคะจะเป็นตู้แบบ ดี ซี Quick Charge นั่นเองสำหรับคนที่ต้องการมีรถไฟฟ้าสักคันหนึ่งนะคะจะเริ่มต้นยังไงดีอยากมีรถไฟฟ้าตอนนี้หรือว่าจะรออนาคตสักห้าปีสิบปีดีคลิปนี้มีคำตอบค่ะนิ้งจะมาเฉลยให้ฟังนะคะสำหรับข้อหนึ่งนะคะคนที่ต้องการอยากจะมีรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะก็ควรจะทำการเลือกรถไฟฟ้าที่เราชอบก่อนนะคะเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นไหนดีแบบว่าต้องเลือกสเปคให้ตรงกับตัวเรานะคะกับไลฟ์สไตล์เราแล้วก็เลือก budget ด้วยรถยนต์ไฟฟ้าตอนนี้นะคะมีตั้งแต่ราคาหลักต่ำประมาณ สามแสน สี่แสน ขึ้นไปแต่ว่าสเปคหรือ option หรือการระยะทางวิ่งเนี่ยมันได้แค่ร้อยกว่ากิโลก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะสำหรับคนที่อยากจะวิ่งไปในเมืองแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่แบบวิ่งได้ไกลหน่อยนึงไปต่างจังหวัดได้นิดนึงสามร้อยกิโลเมตรเนี่ยขึ้นไปบวกลบก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องสเปครถให้ฟังอีกทีนึงนะตอนนี้จะบอกเลยว่าข้อที่สองนะคะที่คุณจะต้องเตรียมสำหรับการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าคือคุณต้องเตรียมกระแสไฟบ้านของคุณให้พร้อมก็คือต้องไปเปลี่ยนมิเตอร์ไฟที่บ้านนะคะจากมิเตอร์เดิมที่เป็นสิบห้าวงเล็บสี่สิบห้าก็คือการชาร์จไฟได้สิบห้าจนถึงสี่สิบห้านะคะการจ่ายไฟ เปลี่ยนให้เป็น สามสิบ วงเล็บ หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะเพราะการชาร์จไฟรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละครั้งใช้ตั้งแต่ สิบหก แอมแปร์ขึ้นไปเลยก็จะทำให้เบรกเกอร์ตัดได้ถ้าคุณไม่เปลี่ยนมอเตอร์หรือว่ามิเตอร์ไฟฟ้านั่นเองสำหรับการชาร์จแบบนี้นะคะก็จะหาได้ตามจุดต่างๆเลยนะคะในกรุงเทพและต่างจังหวัดด้วยนะเดี๋ยวเรามาคุยข้อต่อไปกันว่าถ้าเราจะชาร์จไฟที่บ้านเราจะต้องเตรียมอะไรอีกนะคะหมดไปแล้วนะสองข้อเดี๋ยวเรามาเจอกันข้างในดีกว่าค่ะตอนนี้โชว์ตู้นิดนึงสำหรับตู้นี้นะคะจะเป็น อี เอ Anywhere นี่เองโหตู้นี้นะคะบางคนอาจจะเคยใช้แล้วนะคะถ้าเกิดคนที่มีรถไฟฟ้าแล้วหรือว่าเริ่มต้นมีรถไฟฟ้าไปบ้างแล้วแต่ถ้าหากใครที่ยังไม่มีเนาะแล้วก็เริ่มคิดอยากจะมีต้องศึกษาเยอะๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวนิ้งเนี่ยจะเอาข้อมูลดีๆเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตมาให้คุณเพื่อนๆอีกเยอะๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปด้านในดีกว่าค่ะวันนี้หลบแดดนิดนึงกลับเข้ามาด้านในนะคะกลับมาพบกับทีมงานคนสวยของเราอีกหนึ่งคน
เชิญตามรถบ้านพลอยขวัญค่
ใช่แล้วก็เมื่อกี้นะคะพี่นิ้งพาไปดูหัวจ่ายไฟแบบชาร์จแบบเร็วนะคะ Quick Charge ที่เรียกว่า
อ่า
ดี ซี Charge นั่นเองนะคะ
อยู่ข้างๆนี้เองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็เลยสร้างร้านกาแฟไว้ใกล้ๆรองรับนะคะเพราะว่าการชาร์จแบบ
อ๋อ
ดี ซี Charge เนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาทีนะคะเกือบชั่วโมงทีเดียว
อืมจะได้นั่งแก้เบื่อได้เนาะ
ใช่ค่ะงั้นเรามาต่อกันที่ข้อสามนะคะ
ได้ค่ะ
เมื่อเราได้มิเตอร์ไฟแบบสามสิบวงเล็บร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องเตรียมจุดชาร์จไฟในบ้านนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงรถนั่นแหละค่ะเวลาเราเข้าออกนะคะจุดชาร์จไฟหรือที่เขาเรียกว่า
อา ค่ะ อาค่ะ
wall charge ติดตั้งกับกำแพงเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ทางค่ายรถยนต์ก็จะมีแถมมาให้นะหรืออาจจะต้องเสียเงินเพิ่มนิดหน่อยเพื่อซื้อตัว wall charge แต่จะได้การชาร์จไฟที่เร็วขึ้นกว่าปกตินะถ้าเราชาร์จจากไฟบ้านเนี่ยใช้เวลาประมาณสิบห้าชั่วโมง
อ๋อ อืมค่ะ
สิบสองถึงสิบห้าชั่วโมงแต่ถ้าเกิดเราได้ wall charge มานะคะติดตั้งแล้วเนี่ยจะเหลือเวลาประมาณสัก
โอ้โฮนานมาก
เจ็ดถึงสิบ ชั่วโมงเท่านั้น
ก็คือ save เวลาด้วยเนาะประหยัดเวลา
ใช่ค่ะ save เวลาก็เหมือนกับว่าเรากลับบ้านทุกเย็นเนี่ยนะคะเราก็ต้องชาร์จมือถือแบตเตอรี่ใช่ไหมคะเราก็เปลี่ยนเป็นชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านี่แหละค่ะเอาไว้ทั้งคืนเลยใช่ตอนเช้าเราก็จะได้พร้อมขับวิ่งออกไปทำงานนะคะใช้เวลาประมาณ
ใช่ค่ะ ชาร์จไปด้วยเลยเนาะ
เจ็ดถึงสิบ ชั่วโมงนะคะสำหรับ wall charge นะคะ
ค่ะ
ไปถึงข้อสี่เลยค่ะ
ข้อสี่นะคะ นี่โหลดแอปจุดชาร์จไฟไว้ติดเครื่องค่ะ
ค่ะ
ก็คือแอปต่างๆนะคะ ก็จะมีชื่อว่า อี เอ Anywhere นะคะ เอ็ม อี เอ อี วี พี อี เอ Water Plug Share Green Lot อี คิว Ready แล้วก็ เอ็ม จี ค่ะ แอปเหล่านี้นะคะ เป็นเหมือนกับว่าไว้จองคิวล่วงหน้าค่ะพี่นิ้งแล้วก็เพื่อนๆ
อ๋อค่ะ
คือถ้าสมมติว่าเราไม่จองคิวไว้ล่วงหน้าใช่ไหม การชาร์จแต่ละรอบเนี่ยก็คือตกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาทีให้เราไปรอต่อคิวเนี่ยไม่ไหวคือนานมากๆ
โอ้ ใช่ จริงค่ะ
เราก็ต้องจองคิวไว้ล่วงหน้านะคะ
เรียกง่ายๆว่าเราจำเป็นจะต้องมีแอปในมือถือเสริมเข้าไปนั่นเองนะคะเพื่อจะหาสถานีชาร์จทั่วๆไปนั่นแหละทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ มันสามารถหาได้เลยเนาะว่าจุดไหนอยู่ตรงไหนบ้าง
ใช่ๆอ่าเนี่ย
ก็คือ ประหยัดเวลาไปได้นะคะตรงนี้
แล้วก็ทำให้เรารู้ด้วยว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ มาต่อกันที่ข้อห้าค่ะ เราจะต้องรู้ระยะจริงของรถค่ะ การชาร์จเต็มหนึ่งครั้งนะคะ ใช้งานได้จริง สมมุติว่าใช้งานได้จริง สี่ร้อย กิโลเมตรนะคะ เราก็ต้องหักลบไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่นิ้ง เพราะว่าเราจะได้ขับขี่ปลอดภัย แล้วก็เผื่อเวลาไว้ด้วย เผื่อ เผื่อเวลาที่เราขับอยู่แล้วแบตมันหมดใช่ค่ะเพื่อนๆ
แบตจะหมด ใช่ นะคะ
มันก็ต้องเผื่อเวลาไว้เนาะจุดนี้
ใช่สำหรับสเปครถนะคะสมมุติว่ารถวิ่งได้ประมาณสี่ร้อยกิโลเมตรนะคะ
อ่าค่ะ
ก็ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยหักไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือมันวิ่งจริงๆสักสามสามร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะเราก็ต้องเผื่อไว้นิดนึงแล้วสำหรับสเปครถนะที่นี้จะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นนะรถที่วิ่งได้ประมาณสามร้อยกว่ากิโลเมตรเนี่ยบวกลบนิดหน่อยก็จะเป็นพวก
สามร้อยแปดสิบใช่ค่ะ อ่าค่ะ
เอ็ม จี อี พี เอ็ม จี แซดเอช
อืม
อี พี นะคะพวก Nissan Leaf นะคะหรือ
ค่ะ
Mini อี วี นั่นเองนะคะก็จะวิ่งได้ประมาณสองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยกว่ากิโลเมตรนะคะซึ่งราคาก็อยู่ที่ประมาณ เก้าแสน กว่าบาท หนึ่งล้านกว่านะคะไปจนถึงสองล้านกว่าที่เป็น
อ๋อ อ๋อ
Mini Cooper นั่นเองนะคะ
ราคาสูงนิดนึง
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าอยากวิ่งไกลกว่านี้อีกนิดนึงก็ประมาณได้สี่ร้อยกิโลเมตรกว่าๆเนี่ยนะคะก็จะเป็นพวก
ค่ะ ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะจะเป็น
อา
บีเอ็ม ไอ เอ็กซ์ สาม นะคะแล้วก็ ไอ เอ็กซ์ ธรรมดาที่เทียบกับ เอ็กซ์ ห้า นะคะ บี เอ็ม รุ่นปัจจุบันนี้เองนะคะหรือพวก
ค่ะ
Porsche Taycan นะคะแล้วก็ Volvo เอ็กซ์
อืม
ซี สี่สิบ Pure Electric นั่นเอง
ค่ะ
หรือแม้แต่เทสลานะคะ ที่กำลังเป็นที่นิยมตอนนี้เลยนะคะอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้จะทำคลิปละเอียดแบบแต่ละรุ่นย่อยให้ฟังนะคะ นิ้งกับน้องแตมเนี่ย
ได้เดี๋ยว เดี๋ยวหนูจัดให้เลยค่ะ
จะมาลงลึก จะมาลงลึกให้เลยซึ่งรถ่ต่างๆเนี่ยนะคะ
ใช
จะเป็นรถยุโรปซะส่วนใหญ่เนาะ รถยุโรปก็จะอยู่ที่ประมาณสามล้านสาม สามล้านห้า ไปจนถึงหกล้านเจ็ดล้านเลยล่ะค่ะ
ราคาก็อาจจะสูงนิดนึง
แล้วแต่สมรรถนะ ใช่ สมรรถนะแล้วก็ระยะเวลาระยะทางการวิ่งได้นะคะไกลของเขาเนาะ
อืมค่ะ
งั้นวันนี้นะคะ นิ้งก็ได้นำห้าเคล็ดลับนะคะสำหรับการที่เราอยากจะมีรถยนต์ไฟฟ้าสักหนึ่งคันต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
นิ้งกับน้องแตมก็จะบอกว่าตอนนี้นะคะ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นที่นิยมก็จริงนะคะ เริ่มค่อยๆเข้ามาแล้วเนาะ แต่ว่า
ใช่
อาจจะยังไม่เต็มที่ยังไม่เต็มร้อยต้องใช้เวลาประมาณ
ใช่
ห้าถึงสิบ ปี ที่จะพัฒนาหลายๆอย่าง
อืมก็อีกสักพักเลยเนาะพี่นิ้ง
ใช่ทั้งพัฒนาจุดชาร์จใช่ไหมพัฒนาตัวรถเนาะระยะทางการวิ่งแบตเตอรี่ต่างๆนะคะแล้วแบตเตอรี่เนี่ยนะคะส่วนใหญ่นะตามหลายๆค่ายเขาจะรับประกันอยู่ด้วยนะ
ค่ะ หลายอย่างมากๆอืมค่ะ
เขาจะรับประกันอยู่ประมาณแปดปีถึงสิบปีหรือหนึ่งแสนกิโลนั่นแหละค่ะ
อืม อาค่ะ
ก็ต้องรอเขาทำอะไรที่มันแบบพัฒนาเพิ่มขึ้นกว่านี้แต่ท่านใดนะคะที่ยังสนใจรถยนต์ที่จะใช้ภายในระยะสองปีสามปีหรือห้าปีนี้
ค่ะ ค่ะ
รถบ้านพลอยขวัญเรา
อาขายของสักหน่อย
ก็ยังเปิดนะคะให้คุณผู้ชมเลือกชมรถยนต์มือสอง
ใช่ค่ะ รถยนต์ของรถบ้านพลอยขวัญก็สามารถเข้ามาได้นะคะ
ใช่รถยนต์มือสองคุณภาพ
ตั้งอยู่ที่ถนนพานกพุทธมณฑลสายสี่ค่ะ
ใช่ค่ะที่เส้นที่จะไปอ่าวพานกนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เขาเรียกเส้นถนนถนนพระเทพ
อยู่ใกล้ๆกับที่ชาร์จเลยเนาะพี่หนิง
ใช่บางทีพอดีเราไปเจอที่ชาร์จพอดีนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รถยนต์เครื่องยนต์สันดาปเนี่ยนะคะก็ยังเสถียรอยู่รวมถึงว่าเวลาเราวิ่งต่างจังหวัดเนาะจะไปไกลๆไปเหนือล่องใต้ห้าร้อยกิโลเมตรเจ็ดร้อยกิโลเมตรเนี่ยจริงๆใช่
ใช่ รถยนต์ไฟฟ้าอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่
สถานีชาร์จก็ยังหายากอยู่เนาะต้องใช้เวลาอีกสักสามปีห้าปีพัฒนาช่วงนี้นะคะใช้รถยนต์เครื่องยนต์ปกติไปก่อนหรือถ้าใครสนใจนะอยากทดลองใช้ก็เป็นพวกเอ่อ
ใช่ ใช่ค่ะ
plug-in hybrid ที่เขาเรียกว่า P ใช่
อาลองใช้ไปก่อนเนาะ
พี เอช อี วี เนาะตัวย่อพวกนี้ก็สามารถใช้ทั้งเป็นเครื่องยนต์ด้วยแล้วก็มีตัวไฮบริดผสมด้วยสามารถชาร์จไฟได้อีกต่างหากเนาะ
ค่ะ ใช่ หรือว่าเติมน้ำมันก็ได้เนาะสลับกันไป
ใช่ใช่ ใช้ทุกอย่างรวมกันเลยนี่
และสำหรับตอนนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหารถยนต์แบบเบนซินดีเซลปกติเนาะก็มาดูได้ที่รถบ้านพลอยขวัญของเราค่ะ
ใช่
สามารถ search ได้นะคะใน Facebook รถบ้านพลอยขวัญค่ะ ขึ้นเลยเราจะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้กับรถบ้านพลอยขวัญของเราด้วยนะคะ
หรือจะโทรมาโดยตรงเลยนะคะที่เบอร์ศูนย์
ใช่ค่ะ
เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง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 จำง่ายเลยล่ะค่ะแล้ววันนี้นะคะน้องนิ้งพิงกับน้องเชอแตมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมติดตามไว้นะคะเพราะว่าเราสองคนมีอะไรดีๆมาฝากเกี่ยวกับส่องรถอนาคต
สอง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  เชอแตม ไปกับรถบ้านพลอยขวัญค่ะ
เช่นเคยค่ะแล้วเจอกันนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย